อ่ะไปคุยเลยดีกว่าเอาแบบสบายๆดีกว่า <laughs> วันนี้ข่าวร้ายเยอะไปหน่อยเอาแบบสบายๆเอาข่าวดีบ้าง
ค่ะเราไปรู้ทันโลกใหม่ทำเงินกับทั้ง 3 ท่านนี้ค่ะ คุณเพชรบุญวงศ์ CEO คุณเกียรติศักดิ์ กีรติยากรสกุล COO และคุณปฐวี วิทยากุล CTO ทั้ง 3 ท่านคือผู้ก่อตั้งบริษัท PRX จำกัดค่ะ อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้ง3ท่านนะครับเดี๋ยวช่วยกรุณาเปิดภาพเปิดไมค์กันด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเพชรครับสวัสดีครับคุณวีครับเอานะฮะพี่เรเปิดมาหรือยังพี่เรนะฮะ นะฮะ
สวัสดีครับ
ครับผมเอาเปิดได้ให้เห็นกันหน่อยนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดในเกี่ยวกับเรื่องของ ทิศทางของธุรกิจโลกใหม่กันดีกว่านะฮะว่าในมุมมองของธุรกิจโลกใหม่เนี่ยวิธีคิดในการทำเงินต่างๆเนี่ยมันมีวิธีคิดกันแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันนะฮะผมต้องให้เห็นฉายภาพโลกก่อน ว่าณขณะนี้เนี่ยโลกเนี่ยเขาทำเงินกับธุรกิจโลกใหม่ต่างๆแบบไหนอย่างไรฮะเอาไปกันที่ คุณวีก่อนแล้วกันนะเชิญฮะ
พี่วี
ได้ครับเดี๋ยวผมกด share screen สักครู่นะครับ
เชิญครับ
ค่ะ
สักครู่นะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นภาพนะเกี่ยวเรื่องของการที่เราจะใช้ เขาเรียกว่าอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการค้าขายในการสร้างเงินแบบไหนอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะฮะผมพยายามที่จะให้คุณผู้ชมเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโลก Metaverse เพื่อที่จะให้เห็นโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมเองก็ตามหรือว่าในฝั่งของภาคธุรกิจเองก็ตามแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าในส่วนของทันหุ้นเองก็ไปร่วมมือกับ PRX นะเดี๋ยวจะมีงาน Crypto Expo วันที่ 12 ถึง 15 นี้นะครับแล้วก็ร่วมมือกันมีคริปโตมีในฝั่งของ PRX นะครับมีในฝั่งของ Origin นะครับเข้าไปอยู่ตรงบูธแถวๆเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็จะมีการ คุยกันนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมเห็นภาพตรงนี้เพื่อที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณผู้ชมนอกเหนือจากในฝั่งของตลาดทุนอ่ะคุณวี share screen และเชิญครับ
ครับผม เดี๋ยวผม share screen ให้ดูนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นนะครับในส่วนของโลกอนาคตเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ สามารถใส่แว่น VR ได้นะครับเป็น Auto Hand อย่างนี้นะครับสามารถจับสินค้าหรือว่า มองเห็นสินค้าได้อย่าง360องศานะครับ
โอ้
แบบวิดีโอ demo อย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ
รวมถึงอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ สามารถ test drive ได้นะครับ แบบอิสระนะครับ
นี่ โอ้นี่ test ได้เป็นเกมเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆมันใส่
โอ้โห
VR ได้นะครับสามารถแบบเข้าไปเห็นจริงๆได้
มันก็จะมีความรู้สึกเลยใช่ไหมฮะความรู้สึก test ได้
ก็อาจจะรับได้ประมาณหนึ่งครับแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดที่จะแบบว่า รับความเจ็บปวดแรงกระแทกอะไรเงี้ยคงไม่ได้ขนาดนั้น
อะไรอย่างนี้กล้าความได้โอเค
แต่ความมันค่วามแรงได้ใช่ไหมคะ
ใช ครับ ได้ครับอย่างอันนี้ก็ถ้าอันนี้มันจะเหมาะสมกับพวกแบบว่า งานสินค้าที่เป็นลักษณะแบบ ของจริงๆอย่างเงี้ยครับให้ดูแบบสมจริงอย่างเงี้ยครับเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะเห็นเป็นเหมือนหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ่า
เพิ่มโอกาสการตัดสินใจครับผม
อ๋อครับครับเออ
ครับผม
นี่
ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผมก็ว่ากันง่ายๆว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยในเชิงของธุรกิจโลกใหม่เนี่ย ภาคธุรกิจเนี่ยจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเร่งเร้าการตัดสินใจซื้อกับผู้บริโภคให้มากขึ้นหลังจากที่เขามี Data แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรก็ได้ที่ทำให้ในส่วนของ ตัวของ ผู้บริโภคสามารถที่จะมี experience สามารถที่จะซื้อสินค้าได้โดยฉับพลันถูกไหมฮะคุณวีฮะ
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะทีนี้ผมกลับมา ในส่วนของไทยเองภาคธุรกิจต่างๆเนี่ย ควรที่จะคิดแบบไหนอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้ อันนี้ใครตอบติครับ
อัน นี้ผมขอตอบเองแล้วกันนะครับ
กลับ
ก็คือในมุมมองว่าทำไมไทยต้องรู้จักกับ Metaverse เนี่ยครับก็คือว่าต้องบอกว่ายุค5 เอ้ย10 ปีถึง20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับมันเป็นยุคของ digital economy ครับเราจะทราบว่าทุกธุรกิจเนี่ย จะต้องใช้ Facebook หรืออะไรหรือเว็บไซต์อะไรเนี่ยครับในการที่จะ ช่วยในการโปรโมทสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆของบริษัทหรือ ของธุรกิจของตัวเองนะครับแต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ใช่ digital economy แล้วแต่มันจะเป็น Metaverse Economy นะครับแปลว่า
ยังไงฮะ
ทุกธุรกิจเนี่ยจะต้องใช้ Metaverse ในการทำธุรกิจหรือพัฒนาธุรกิจของตัวเองนะครับเพราะว่า ข้อดีของ Metaverse เนี่ยมันมีอยู่หลายส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเนี่ยมันลดต้นทุนในการที่สมมุติถ้าเราจะมีร้านค้านะครับอยู่ กลางห้างหรือกลางถนนพวก prime location ต่างๆอย่างทองหล่อหรือสุขุมวิทอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการเช่าที่ดิน แปลงนั้นๆอะไรเงี้ยแต่ใน Metaverse เนี่ยครับมันลดต้นทุนพวกนั้นได้นะครับแล้วก็มันลดขีดจำกัดต่างๆในธุรกิจเรานะครับเพราะว่าเราสามารถใช้พื้นที่เล็กแต่สามารถจะขายผลิตภัณฑ์ได้เยอะหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ลดขีดจำกัดในการที่จะออกแบบร้านค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้ครับ
อืม
ทีเนี้ยมันก็จะมีส่วนต่อไปนะครับว่าทำไมคนไทยถึงต้องใช้อีกก็คือถ้าเราดูชั้นนำของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเราดูพวก Adidas Nike นะครับหรือ Gucci หรือว่าโรงงาน BMW อะไรเงี้ยครับเขาก็ใช้ Metaverse ในการพัฒนาธุรกิจของเขาแล้วเพราะมันสามารถช่วยลดต้นทุนในการผลิตด้วยเพราะว่า อย่างเช่นถ้าเราคิดถึงว่าเราเป็นร้านเสื้อผ้านะครับแล้วเราจะต้องออกแบบเสื้อผ้ามาหลายๆลายเพื่อให้คนมาวางที่ร้านค้าแล้วเลือกใส่อะไรเงี้ยครับตอนนี้หลายๆแบรนด์เนี่ยเลือกที่จะออกแบบเสื้อผ้าแล้วก็มาใช้
อืม
virtual fitting room ใน Metaverse นะครับแล้วก็ทำการตลาดในนั้นก่อนเลย
อืม
ทำการตลาดในนั้นเสร็จปุ๊บแล้วมาดูอีกทีว่าคนให้ความสนใจกันไหนหรือสั่งอันไหนแล้วผลิตให้จำนวนเนี่ยเป๊ะๆกับความต้องการของลูกค้าเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องมีการสิ้นเปลืองหรือมีการสต็อกสินค้าในคลังสินค้าอะไรเงี้ยครับมันทำให้มันช่วยพัฒนาธุรกิจ
อ๋อ อืม
ในส่วนพวกนี้และอย่างบางโรงงานหรือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะสร้างตึกหรือคอนโดขึ้นใน Metaverse เพื่อให้คนทั่วประเทศหรือทั่วโลกเข้ามาดูห้องจริงๆบรรยากาศจริงๆใน Metaverse ได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่คอนโดนั้นๆอะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ย
อืม
มันก็เลยจะช่วยในหลายๆส่วนของธุรกิจทุกธุรกิจนะครับแล้วก็เว็บ อนาคตก็คือตอนนี้มันเปลี่ยนจากเว็บ 2.0 มาเป็นเว็บ 3.0 แล้วเนี่ย มันเป็นธุรกิจที่ว่าหมายความว่าเว็บไซต์พวกนี้มันไม่ใช่แค่เป็นเว็บ3มิติอย่างเดียวละแต่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกันได้โดยการ invest ในที่ดินใน Metaverse ก็ได้หรือใน Cryptocurrency ที่Metaverse นั้นๆหรือธุรกิจนั้นๆได้ create ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งมันทำให้เหมือนเราเป็นเจ้าของ วันหนึ่งเราสามคนไทยหรือคนที่มีเงินแค่พันสองพันหมื่นสองหมื่นก็สามารถจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ Facebook หรือ Google หรือ Shopee Lazada ได้เหมือนกันครับผม
อ๋อครับ
ค่ะพี่เพชรคะขออนุญาตถามนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยนักธุรกิจในไทยเนี่ยเข้ามาทำในส่วนของ Metaverse เนี่ยกี่รายคะเยอะมากไหมและส่วนใหญ่เป็นธุรกิจ ประเภทไหนหรือว่าทุกกลุ่มเลย
จริงๆเราต้องบอกว่าทุกธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่ครับให้ความสนใจกับตรงนี้ค่อนข้างมากเพราะว่าต้องเข้าใจด้วยว่าทุกธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยมีการแข่งขันสูงค่าใช้จ่ายสูงนะครับเขาก็กลัวที่จะ เรียกคำว่าอะไรตกรถแล้วกันนะครับเพราะว่ามันตอนนี้มันยังเป็นจุดเริ่มต้นของ Metaverse อยู่ค่าใช้จ่ายยังถูกอยู่แล้วก็โลกมันพัฒนาไปไวมากนะครับมันทำให้ถ้าธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยไม่รีบเข้ามาให้ความสนใจเนี่ยก็กลัวว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าไม่เริ่มพัฒนาตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเสียผลประโยชน์อีกในอีก 2-3 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยครับแต่มันก็มีหลายๆธุรกิจขนาดกลางและเล็กด้วยที่ให้ความสนใจเพราะว่า
อืม
มันเปิดโอกาส แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเหมือน start from scratch ก็คือเริ่มในจุดเดียวกันนะครับ แปลว่าคือบางธุรกิจเนี่ยที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จอยู่ แต่ว่าด้วยความที่มันมี Metaverse คือเป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คนใหม่คนที่ทำเป็นสตาร์ทอัพก็แล้วแต่ หรือธุรกิจขนาดเล็กก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะแข่งขันกับธุรกิจพวกนั้นได้
อืม
โดยที่เริ่มจากจุดเดียวกันนะครับ ก็แปลว่าใครเริ่มก่อนอาจจะได้
อืม
ประมาณนี้ครับผม
คือต้นทุนเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่แล้วคือเมื่อก่อนนี่จะต้องมีเงินถุงเงินถังนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาอยู่ในส่วนของ Metaverse แล้วเนี่ยโอ้โหมันไม่ต้องใช้ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเท่าเทียมกันมันก็จะเกิดขึ้นมาธุรกิจใหญ่ต้องรีบขยับตัวให้เร็วเลยนะเพราะว่าธุรกิจเล็กเนี่ยเขาสามารถที่จะทำตรงนี้ได้เอาล่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเห็นภาพได้ในส่วนของภาคธุรกิจว่าทำไมควรถึงต้องรู้จักตัวของ Metaverse ทีนี้ผมก็ต้องถามก่อนนะครับว่าในฝั่งของเราเองที่เราเป็นแพลตฟอร์มของ Metaverse เนี่ยนะครับหลักคิดในการสร้าง Metaverse ของ PRX เนี่ยเป็นอย่างไร
คือจริงๆก็อย่างที่บอกครับ คือหลักคิดของเราเนี่ยมันเริ่มมาจากว่าเราต้องการจะทำเว็บ 3.0 ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นเจ้าของคนที่ใช้เว็บไซต์นะครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ทั้งผู้ใช้ผู้บริการและก็ผู้ขายสินค้าต่างๆอะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ยเราก็เลยอยากจะเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้นะครับ สามารถตรวจสอบได้ทุกคน แล้วก็สามารถเป็นเจ้าของร่วมกันได้เนี่ยเข้ามาทำแล้วก็ให้พวก smart contract นะครับ คือเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าสัญญาอัจฉริยะเนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมที่สามารถทำทุกอย่างเองโดยอัตโนมัติเนี่ยนะครับ เข้ามาพัฒนาไอตัว Metaverse ของเราเนี่ยเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ได้อย่างโปร่งใสครับ แล้วก็มีสิทธิเท่าเทียมกันในแพลตฟอร์มที่เรากำลังสร้างครับ เพื่อส่งเสริมธุรกิจของทุกคนทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ
อืม อืม
ทีเนี้ยไอ้หลักการที่เราตัดสินใจกันว่าเราจะทำเป็นเกาะให้มีพื้นที่จำกัดเนี่ยก็เพื่อให้ประโยชน์กับพวกนักลงทุนนะครับ ที่เข้ามาลงทุนในระยะแรกด้วย เพราะเขาก็สามารถจะเก็งกำไรจากทั้งตัวเหรียญ utility token หรือตัวที่ดินของเราที่เรามีอยู่นะครับ ทีเนี้ย
อืม
คือหลักการที่เราอยากจะทำให้เมืองของเราเนี่ยเป็นทั้งศูนย์การค้านะครับ เป็นทั้งโรงพยาบาล เป็นทั้งการสถานที่ศึกษาต่างๆเนี่ยเราก็ออกแบบว่าที่เราจะต้องการเชื่อมระหว่างโลกจริงที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้กับโลกเสมือนจริงเนี่ยให้มันมีความแตกต่างกันน้อยที่สุดครับผม
อืมครับผมโอเคก็จะเห็นภาพได้ในวิธีคิดในการสร้าง
ครับ
Metaverse นะครับแล้วก็ในการดำเนินการล่ะนะฮะมันจะต้องดำเนินการแบบไหนอย่างไรอีกสร้าง Ecosystem แบบไหนอย่างไรฮะ
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ตอบ
ครับ
คือ concept เมืองเราครับต้องบอกว่าเป็น concept ที่มีธุรกิจการค้า และการให้บริการต่างๆมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่เข้ามาแล้วนะครับก็คือเป็น กีฬานะครับกีฬาก็เป็นมวยนะฮะกีฬามวย สนามฟุตบอลสนามกอล์ฟนะครับหรือว่ากลุ่มการเงินกลุ่มการเงินก็จะให้ เช่นให้ความรู้อย่างสื่อทันหุ้นก็เป็นต้นนะครับก็เป็นสื่อใช่ไหมครับ
ครับ
หรือเป็นบริษัท ตอนนี้ที่เข้ามาแล้วคือว่าหลักทรัพย์นะครับก็เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกองทุนนะครับหรือแม้กระทั่งบริการด้านสินเชื่อรถยนต์นะครับการขอสินเชื่อรถยนต์แบบง่ายๆนะครับบางทีการเดินเข้ามาขอสินเชื่อ
อืม
ในรูปแบบสาขาเดิมๆเนี่ยก็อาจจะเป็นที่การยุ่งยากหรือการเขินอายเข้ามาใช่ไหมครับไปกู้เงินอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เข้ามาเดินเข้ามาปรึกษาในสาขาที่เป็น
ครับ
Metaverse ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งกลุ่มอสังหานี่ชัดเจนมาก
อืม
เช่นคอนโดมิเนียม อย่างสมมติว่าลูกค้าอยู่ที่ ต่างประเทศ จะเห็นได้ยังไงว่าห้องพักเป็นยังไงฟังก์ชันของห้องเป็นอย่างไรนะครับทรงอาคารตึกเป็นอย่างไรอันนี้ลักษณะคือการเดินเข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาใน Metaverse เนี่ยสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
อืมครับ
ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของตอนนี้เนี่ยที่เข้ามา แต่ผมขอทราบหลักคิดในการสร้าง
ครับ
ecosystem ก่อน คือมันจะเป็นแค่ร้านค้าขายหรือว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีทั้งครบหมดเลย มีทั้ง entertain มีทั้งอะไรต่อมีอะไรอันเนี้ยครับ
จริงเราแบ่งเป็นกลุ่มธุรกิจนะครับอย่างถ้าเป็นกลุ่มช้อปปิ้งเนี่ยเราก็จะทำเป็น
วิธีคิด อืม
shopping mall นะครับก็เป็นห้างสรรพสินค้าขึ้นมานะครับห้างหนึ่งก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในห้างสรรพสินค้าของเราเนี่ยครับมาค้าขายทำธุรกิจได้นะครับ
อืม
อย่างยกตัวอย่างอย่างธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้าหรือของใช้ฟุ่มเฟือยเช่นนาฬิกาหรูอะไรพวกนี้เข้ามาอยู่
อืม
ใน shop ของเราได้นะครับแม้กระทั่ง
อ๋อ
การแพทย์ การศึกษาการแพทย์นี่ชัดเจนคือว่าคุณหมอเนี่ยออกมาพูดแล้วว่าสามารถรักษาโรคได้บางประเภทเช่น จิตแพทย์ เช่นความสวยความงามนะฮะ
อืม อืม
หรือ anti aging ในการจ่ายวิตามินต่างๆนะครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้ยกตัวอย่าง
ครับ
การแพทย์เป็นต้นอย่างการศึกษาเนี่ย ชัดเจนว่าคุณหมอก็ออกมาพูดอีกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ช่วยนักศึกษาแพทย์ได้เยอะมากนะครับเพราะการผ่าตัดการวิเคราะห์บางอย่างเนี่ยใช้แว่น
เออ
VR กลายว่าแม่นยำชัดเจนกว่าที่ใช้สายตาปกติด้วย นะครับอันนี้ยกตัวอย่างการแพทย์เป็นต้น
อืมอืม
อย่างกลุ่มที่ได้ประโยชน์อื่นๆเช่นท่องเที่ยว
ครับ
โรงแรมนี่ชัดเจนมากโรงแรมเนี่ยบางทีขายห้องพักเนี่ย ขายได้แต่ภาพนิ่งใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยสามารถเดินเข้ามาเที่ยวในโรงแรม5ดาว6ดาวได้สามารถ booking ออนไลน์ได้
อืม
นะฮะยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้น
ครับมันก็จะทำให้คนสนใจมากขึ้นแล้วก็เข้ามามากขึ้นนะฮะทีนี้
ใช่ครับ
ผมก็ต้องถามต่อไปอย่างเช่น จากนี้ต่อไปอย่างเงี้ยเมื่อกี้เรื่องสินเชื่อนี่ผมสนใจมากนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องไปและหลายคนเนี่ยขยายสินเชื่อด้วยสาขาโดยเฉพาะสินเชื่อรายย่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ในคอมเพล็กซ์ไปอยู่ในห้างนะฮะไปอยู่ในสัดส่วนอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็เข้าไปแบบง่ายๆเลยคุณก็เดิน
ครับ
อาจจะใส่แว่น VR แล้วก็เข้าไปขอสินเชื่อได้เลยหรืออาจจะไม่ต้องใส่แว่นก็ได้มันจำเป็นต้องมีแว่นไหมฮะผมอยากรู้
จริงๆจริงๆอุปกรณ์
ไม่จำเป็น ครับไม่จำเป็นเชิญครับ
ครับก็คือว่าจริงๆครับอุปกรณ์ที่ใช้ทุกวันนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แว่น VR หรือแว่น AR ครับเราสามารถจะใช้มือถือหรือเดสก์ท็อปก็ได้เพราะว่าตอนนี้เรากำลังพัฒนาระบบ
อืม
Metaverse ของเราเนี่ย ให้สามารถใช้ในเบราว์เซอร์ธรรมดาได้ก่อนนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยต้องบอกว่าเราเองก็อยากจะพัฒนาแล้วก็ทำให้มันมี
อืม
detail ที่เสมือนจริงมากที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ขีดจำกัดของอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นพวกแว่น VR หรือ AR เนี่ยมันยังถ้ามาใช้กับความชัดที่เสมือนจริงมากๆเนี่ยมันยังมีความกระตุกอยู่เพราะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยง Data เพราะมันเป็นระบบไร้สาย
อืมฮึ
ทีเนี้ยในระยะยาวครับเราก็คงทุกคนก็จะต้องหันมาใช้พวกอุปกรณ์พวกนั้นในระยะยาวอยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม
ในระยะก็คือปี2ปีเนี้ยยังไงเราก็ยังต้องทำทุกอย่างเนี่ยให้สามารถใช้ในระบบทั้งมือและก็เบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งทีวีได้ด้วยครับเพราะว่ามันก็ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนได้สามารถใช้ได้อย่างเท่าเทียมกันครับผม
อืมฮึ กลับผมนะครับมันก็คือการพัฒนาในหลักคิดของการสร้างเมืองนะฮะที่เป็น Metaverse นั่นแหละนะครับว่าเราจะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้เนี่ย ผมใช่ผมก็อยากจะรู้ว่าในส่วนของเราเองเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับในฝั่งของตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีคนที่พยายามที่จะสร้าง Metaverse ขึ้นมาอีกหลายคนเลยเหมือนกันนะฮะในส่วนของเราเองเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นหรืออาจจะยังไงก็ได้เรามีจุดเด่นจุดไหนอย่างไรฮะผมอยากจะทราบนะจุดนี้
คือ อันนี้ผมตอบแล้วกัน
ครับ
คือจริงๆต้องบอกงี้ครับว่าทุก Metaverse ก็มีจุดเด่นและมี business model ที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าผมก็มองว่าตอนนี้ Metaverse เนี่ยมันยังเป็นเฟสหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้อีก10ปีข้างหน้าเนี่ย Metaverse จะไปถึงจุดไหนเลยจะเป็นพวกฮอลโลแกรมหรือจะเป็น 3D อะไร ที่สามารถติดต่อหรือเชื่อมต่อกันได้โดยอาจจะมีความรู้สึกที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกหรืออะไรเงี้ยครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันกำลังพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดมากๆอะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ย
อืม
ผมก็จะต้องบอกว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่าทางเราเองนะครับ ก็ตอนนี้มี business partner ที่เข้ามาเป็นธุรกิจในโลกจริงนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นเจ้าใหญ่ๆในประเทศค่อนข้างเยอะมากๆ ทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่าจุดเด่นของเราเนี่ยคือการที่เรามีธุรกิจขนาดใหญ่เข้ามาแล้วเป็นธุรกิจชั้นนำของทั้งประเทศและโลกเนี่ยเราเนี่ยเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เกิด ecosystem หรือการมี traffic ที่เข้ามาใช้ใน Metaverse ของเราเนี่ยเยอะกว่าเยอะ ไม่รู้จะเยอะกว่าที่อื่นหรือเปล่านะครับ แต่ก็ทำให้ธุรกิจที่เข้ามาอยู่ในนี้สามารถดำเนินการได้ และก็สามารถสร้างรายได้ให้ธุรกิจของตัวเอง มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ธุรกิจของตัวเองแข็งแรงมากขึ้น และก็จริงๆมองว่าในระยะยาวนะครับ ผมเชื่อว่า Metaverse ทุก Metaverse เนี่ยจะมีการเชื่อมกันเหมือนถ้าจะไม่รู้ใครได้ดูDoctor
อืม
Strange ภาคใหม่หรือเปล่านะครับ ก็เป็นเหมือน
อ่า
Multiverse ก็คือแปลว่ามี Metaverse หลาย ๆ อันเนี่ย แล้วเราก็จะสามารถกระโดดไปหลายๆ Metaverse นะครับ เพื่อไปใช้จุดเด่นของแต่ละ Metaverse ต่อๆกันไปได้อนาคตครับผม
อ๋อก็คือก็มีในการเชื่อม Ecosystem ต่างๆทุก Metaverse เลยโอ้ครับครับทีนี้อ่ะผมถามอย่างนี้ผมว่าเชื่อว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ดูเราเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้เนี่ยถ้าจะถามว่าเอ๊ะบริษัทจดทะเบียนแบบไหนลักษณะไหนที่ควรที่จะเข้ามาใครที่พอจะอธิบายได้บ้าง
ที่เดี๋ยวผมขออนุญาต
กลับ
ตอบนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีหลายๆธุรกิจมากนะครับยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือผมคิดว่าอสังหาริมทรัพย์
อืม
ข้อเด่นคือว่าสามารถเดินเข้าไปดูฟังก์ชันของบ้าน ได้อย่างชัดเจนเลยขึ้นชั้น1ชั้น2ชั้น3สระว่ายน้ำเป็นยังไงนะครับหรือทาวน์โฮมเนี่ยสามารถนั่งฟังก์ชันในการทำทาวน์โฮมได้จริงหรือไม่หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ3ชั้น 4ชั้นนะครับหรือว่าทำเลรอบๆสามารถ
อืม
ดูได้360องศาเนี่ยจะชัดเจนนะครับคอนโดมิเนียมต่างๆซึ่งคอนโดมิเนียมตอนนี้ก็มีลักษณะของทรงห้อง แตกต่างกันไปนะฮะ
อืม
1ห้องนอน2ห้องนอนบางคอนโดมี2ชั้นก็มีนะครับคอนโดแบบว่าหรูๆอย่างเงี้ยครับก็เป็นช่องทางที่ทำให้
อืม อ่า
ทั้งคนไทยและต่างประเทศเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ง่ายนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยผมว่าเป็นที่จับตามองคนทั่วโลกนะครับเรื่องการท่องเที่ยวการพักผ่อนอาหารการกินนะครับผมว่าเด่นมากๆนะครับหรือว่าธุรกิจการเงินการลงทุนชัดเจนมากนะครับธุรกิจการเงินเนี่ยต้องบอกว่า
อืม อืม
สตาร์ทอัพเรา SME เราเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับบางทีเดินเข้าไป สาขาธนาคารต่างๆเนี่ยบางทีมีการก็อย่างที่บอกว่าไปกู้เงินเขาเนาะก็อาย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดมีช่องทางใหม่ๆให้เขาเข้าถึงแหล่งการเงินได้เนี่ยก็
ครับ
เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับพวกสตาร์ทอัพ SME เล็กกลางใหญ่เนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่าย หรือแม้กระทั่งสวนสนุกนะครับบางคนไม่ได้ไปเที่ยวสวนสนุกมาเป็น10 ปี20 ปีแล้วนะครับนึกคิดถึงบรรยากาศสวนสนุกตอนที่เราเด็กๆอยู่เราก็มีสวนสนุกเนี่ย
อืม
ให้มา ทำกิจกรรมเพลิดเพลินได้หรือแม้
อืม
กระทั่งกลุ่มบันเทิง เกมนะครับเกมนี้ชัดเจนเลยว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยสร้างเกมไปถึงระดับโลกแล้ว
อืมโอ้โห
อันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
หลากหลายมากมายนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า ครบเลยธุรกิจการแพทย์ธุรกิจความสวยความงามเนี่ยเข้ามาเนี่ยเด่นมากๆเลย
อืม
ประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าคุณหมอเก่งนะครับเป็นประเทศที่ใครจะรู้ว่าต่างประเทศเนี่ยชอบมา
อืม
เขาเรียกว่ามารักษาสุขภาพนะฮะ healthcare หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของการสปานะครับ
ครับ
สปาที่ประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหหรูหรามากและราคาไม่แพงด้วยนะครับ
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นครับ
นะครับ โอเคเห็นภาพนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยทางทันหุ้นเองแล้วก็ PRX เองก็ได้มีความร่วมมือกันนะครับแล้วก็ไปร่วมกันนะฮะในงาน
ครับ
Crypto Expo นะครับทีนี้เนี่ยผมอยากจะ
ครับ
ถามหน่อยนึง เนี่ยผมก็จะเชิญชวนคนไปงาน Crypto Expo ด้วยเราก็มีบูธเนี่ยนะฮะ ในส่วนของทันหุ้นกับ PRX เองเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจฮะโดยเฉพาะเทคโนโลยีนี่ต้อง
ได้ครับ
ฝั่งของ PRX เลย
อันนี้ให้น้องวี
เดี๋ยว
เชิญฮะ
ผมโชว์ให้ดูดีกว่าผมอยากโชว์มากอันนี้
ครับครับ
เชิญฮะ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้เป็น demo นะครับที่เราทำนะครับ ก็คือในวันงานเนี่ยคนจะได้ใส่แว่น VR เนี่ยแล้วก็สัมผัสบรรยากาศนี้เลยนะครับ
โอ้
เป็นเหมือนงาน fun fair นะครับ ที่เราทำระหว่างทันหุ้นกับ PRX นะครับ มันก็จะมีมินิเกมให้เล่นนะครับ
อ๋อ
อย่างที่เราเห็นเนาะก็คือตัวนี้จะเป็นชูตบาสนะครับ คืออันนี้เป็นการใส่แว่น VR นะครับ พอใส่แว่น VR เสร็จแล้วก็สามารถใช้ Auto Hand มืออิสระเนี่ยครับในการชูตบาสซึ่งเดี๋ยวทางงานก็จะมีการแจกรางวัลแจกของอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ไม่ค่อยแม่นนะฮะคุณวีเมื่อกี้
ใช่ครับ ก็เป็นเล่นสนุกสนุกแต่ว่ามันผมชอบกราฟิกมากเลยผมรู้สึกว่ามันใช่
อ๋อ
เพราะว่า
เออ
เดี๋ยววันงานเนี่ยเราเอาตัว iMac เนี่ยมาตั้งแล้วก็ต่อสายเข้า VR มันก็จะได้กราฟิกที่ค่อนข้างคมชัดนะครับ
อ๋อ
มันก็
คือถ้าเกิดว่าอันนี้เราอาจจะเห็นบนจอปกติคุณผู้ชมอาจมัน
แบบว่า ครับใช่
เหมือนเกมเหมือนเราเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าพอคุณใส่แว่นปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกความเสมือนจริงเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ มันคืออย่างอันนี้เราจะรู้สึกอาจจะกระตุกกระตุกงงงสั่นๆนะแต่เพราะว่ามันถ่ายจาก VR
อ่า
อันนี้คือเขาใส่แว่นอยู่นะอันนี้แล้วก็ใช้มือแบบปาบอลปาอะไรจริงๆอย่างเงี้ยครับ ปาฟักทอง
อ๋อ โอ้โห
เป็นมินิเกมเป็นมินิเกมครับที่เราทำกันตอนนี้
น่าสนุกนะน่าสนุกนะ
คือ
เออ
เราจะจำลองให้เหมือนงานวัดนิดๆนะครับ ก็คือมี
ใช่ครับ
โยเนี่ยครับอย่างปากป๋องเอยหรือว่าอะไรเงี้ยครับให้คนมาร่วมสนุกกับเราที่บูธทันหุ้นกับ PRX นะครับ มีการแจกรางวัลเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะโชว์การพัฒนาของทางเราด้วยว่าแผนงานของเราเป็นยังไง แล้วก็เราจะพัฒนา ในอนาคตอันสั้น
อ๋อ
ให้ทุกคนได้สามารถเห็นเผื่อจะได้มั่นใจที่จะมาร่วมอยู่กับเรานะครับ หรือว่าร่วมซื้อที่ดินหรือสร้างร้านค้ากับเราในอนาคตอะไรเงี้ยครับผม
กราบผม โอเคเราเห็นภาพเราเห็นภาพทีนี้ผมเหลือเวลา4
ครับผม
นาทีสั้นๆผมอยากจะรู้เอาสมมติผมเป็นภาคธุรกิจผมเริ่มสนใจแล้วแล้วผมก็บอกว่าอ้าวฉันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างมีใครพออธิบายเรื่องนี้ได้บ้างฮะ
คือต้องบอกงี้ครับคือตัวถ้าเป็นทาง PRX เองนะครับ คือจริงๆอ่ะในเดือน 6 เนี่ยเราจะเปิดให้จับจองที่ดินนะครับ ก็คือในเฟสแรกอาจจะเป็นการมูลที่ดินที่เป็น prime location ที่สุดของเมืองนะครับ เพื่อให้นักลงทุนที่สนใจที่จะมาทำธุรกิจกับร่วมกับเราเนี่ยสามารถประมูลและซื้อได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเราก็จะเปิดให้คนสามารถซื้อ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าที่ดินขนาดเล็กเราพูดถึงเล็กสุดเนี่ยคือ 144 ตารางเมตรนะครับ หรือประมาณ 40 ไอ้30 ตารางวานะครับ มัน
อืม
ซื้อได้หมื่นนะครับ ซึ่งแปลว่าคุณก็สามารถจะสร้างบ้านหรือสร้างร้านค้าหรือธุรกิจของคุณในราคาแค่ต้นๆได้นะครับ
อืม
ทีเนี้ย process หลังจากนั้นเราก็จะเปิดตัว utility ของโทเค็นของเราเนี่ยเพื่อให้คนสามารถจะมาซื้อจ่ายสินค้าและบริการต่างๆ Metaverse ของเราเนี่ยให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ครับ หมายความว่าไอ้ตัว Metaverse ของเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปเดินเล่นนะครับ ดูสินค้าได้เนี่ยภายในสิ้นปีนี้นะครับ นั่นคือแผนของเรา แต่จะมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างเนี่ยอันนี้เดี๋ยวขอรอดูอีกทีครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันสิ่งที่หายากที่สุดนะครับ มันไม่ใช่แค่มันเป็นเรื่องของทั้งเทคโนโลยีและก็บุคลากรที่จะมาช่วยกันพัฒนาในระยะสั้นนะครับ แต่ว่า ทีมเราก็ตอนนี้มั่นใจว่า
ครับ
เพลินผมงงครับเพลินว่ามันเหมือนมีปัญหานิดนึงคือ
เออ
มั่นใจว่าเราจะทำทุก ตามที่เราตกสัญญากับทุกๆคนไว้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีคนให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมทำ Metaverse ร่วมกับเรา เพื่อให้มันเป็น Metaverse ที่มี ธุรกิจต่างๆทำให้คนสนใจเข้ามาใช้กันมากขึ้น
ครับผมเอานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมไปทดลองกันได้กับ Metaverse ของจริง เดี๋ยวมีแว่น VR ให้คุณผู้ชมใส่นะ ในงาน Crypto Expo วันที่ 12 ถึง 15 นี้ที่บูธทันหุ้น ซึ่งร่วมกับ PRX นะครับ และในงานก็มี เรื่องราวของคริปโต เรื่องราวของโลกใหม่แบบหลากหลายนะครับ คุณผู้ชมครับก็ไปติดตามกันได้ วันนี้ขอบพระคุณทั้ง 3 ท่านมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันในงานอีกทีหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะวันเสาร์เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็สอบถามทั้ง 3 ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ